Three, two, one.
เดี๋ยวเราเอามา
สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนโหลด มาสอนเล่น Sprunki หาแบบของแท้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะของแท้แหละ ตอนแรกกดเข้าไปในนี้นะครับ นี่
เราไม่อยากซื้อซิกมา
กดแล้วก็ search คำว่า Sprunki นะครับ search คำว่า Sprunki นี่ พอลงมาหน้าแล้วให้ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ
เย้
หาที่มันเป็นของ
เย้
i.io นะครับ ก็คือ
เย้ยังไม่โดนเลย ตายได้ไง
ltch.io นะครับ
ยังไม่โดนเลยตายได้ไง
กดเข้าไปครับของเว็บนี้นะครับ
อี
พอเราเข้ามาในนี้เนี่ย
อย่านี่ฉัน
มันจะมีหลาย mod เลยที่
เดี๋ยวไม่รู้
เราสามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าอันที่เราสามารถ
ดูทีวีได้นะ
แต่ว่าอันนี้คือของแท้นะครับ นี่
ไม่ดูทีวีเดี๋ยวโดนจับมันเร็วๆนี้
อันนี้นะครับ Incredibox Sprunki ต้องหาที่เป็นสีน้ำตาลนะครับถึงจะสามารถเล่นได้ พอเข้ามาแล้วกดรันเกม หันเป็นแนวนอนก็ได้ครับ
ขโมยแล้วก็เปิดดูว่า ด้านในมีกระเป๋าตังค์ไหม
โทษทีฉันจน
อันนี้เป็นของในโทรศัพท์นะครับ
เงินเดือนหายเลยวันแรกแล้ว
กดเข้าไป กดนี่
ทำไมอ่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวช่วยสอนขโมยตังค์คนอื่นไหม
ไม่ฉันไม่อยากโดนจับ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ฉันไม่เห็นโดนจับนะ
นี่
ว่าทำไมถึงมีหน้าอย่างนี้
นี่บนคอมพิวเตอร์ก็ได้ นี่นะครับ ได้ทุกตัวเลยครับ
ฉันไม่ได้จับคนนะ
นี่นะครับ และที่ใส่หมวกดำเข้าไป
คำขังอาจเปลี่ยนคุณเป็นฆาตกรและต้องรับโทษตามกฎ
เล่นได้เหมือนกัน คอมพิวเตอร์ก็ได้ อันนี้ก็อันใหม่
แม้แต่จะแตะต้องอันนี้ของข้าอย่ามายุ่ง
แวนด้า นี่ได้หมดเลยครับ ได้หมดเลย นี่ครับอย่างที่คุณเห็นนะครับ ตัวนี้ก็ได้หมดเลย มอดอันนี้เราก็สามารถออกมาได้นะครับถ้าเกิดเราไม่อยากเล่นแล้ว แล้วก็มีมอดอื่นอีกมากมายนะครับที่เล่นได้ เนี่ยผมลองอันนี้ดู กดรันเกม มันก็จะเป็นแบบนี้
หน้าเลยหน้าสกิปปี้
เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บนึงนะครับ
โอ้ยมันโดนใจแม่เอ้ย
ไปดู ฉันไม่เอา อ๋อนี่ แต่ว่านี้น่าจะเป็นแนวเอียงหน่อยนะ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง แนวนอนน่าจะพอหน่อยนะ เดี๋ยวยืดหน้าจอกัน ได้แล้ว นี่ ตรงนี้ก็ได้
กูทำอะไรเนี่ย
ดูหน้าดิ
นี่ครับ
หน้าอย่างนี้
ได้หมดเลย
ขอทางหน่อยพี่ชายที่ดูอยู่ ประเทศนะเขาสร้างบ้าน
อย่างคูล
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้หายไปไหนตัวนี้ ช่างมันเถอะ
ทีท่านโกที่สอง
สันนะ แต่อันนี้มันเหมือนจะพังเลยอะ
แน่ใจนะว่าเราจะ
รอดจาก
ทีนี้ค่ะเรามีอาหารไหม
พี่เจอพี่เจ็บ
นี่ ฟันคอมพิวเตอร์ แกลเลอรี่ดูได้นะครับนี่ ยังดี นี่ เก็บก่อน พอ แล้วก็มีอีกหลายเลยนะครับที่สามารถนี้ได้
ว่าทำอะไร
แต่ว่าต้องหาที่มันเป็นแบบนี้นะครับ Plain Browser แต่ว่าถ้าเกิดอยากเล่นอันที่มันไม่มีอันเนี้ยต้องไปโหลดใส่เครื่องเอาเองนะครับ เช่น Among Us นี่ต้องโหลดใส่เครื่องเอง มีหลายมอดมากนะครับ
อยากเล่นนี้โอ้ย
แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
และอย่าลืมกันเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อ